มาตรา 27 วรรคว่า นอกจากที่ดินที่ส่วนราชการหรือองค์การของรัฐนำไปจัดตามกฎหมายอื่นแล้ว อธิบดีมีอำนาจจัดที่ดินของรัฐ ซึ่งมิได้มีบุคคลใดมีสิทธิครอบครอง ให้ราษฎรเพื่อเป็นที่อยู่อาศัย และทำมาหาเลี้ยงชีพได้ ทั้งนี้ต้องเป็นไปตามระเบียบ ข้อบังคับ ข้อกำหนด และเงื่อนไขที่คณะกรรมการกำหนด ซึ่งให้รวมถึงรายการดังต่อไปนี้ด้วย คือ อนุมาตรา 1 จำนวนที่ดินที่จะแบ่งให้เข้าครอบครอง อนุมาตรา 2 หลักเกณฑ์สอบสวนคัดเลือกผู้เข้าครอบครอง อนุมาตรา 3 วิธีที่ผู้เข้าครอบครองพึงปฏิบัติ อนุมาตรา 4 หลักเกณฑ์การชดใช้ทุนที่ได้ลงไปในที่ดินนั้น และการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมบางอย่าง อนุมาตรา 5 กิจการที่จำเป็นสำหรับการจัดแบ่งที่ดิน วรรคสอง ระเบียบ ข้อบังคับ ข้อกำหนด และเงื่อนไขของคณะกรรมการ ให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา